โอ้เริ่มได้แล้วครับ
โชว์ฝีมือฝัดกาแฟซะหน่อย ได้เมล็ดกาแฟออกมาเงาวับ โอ้ยหอม
นี่คือกาแฟคั่วมือเองนะครับ ร้อนๆเลย
ใครเป็นคอกาแฟตัวจริงสะกดรอยตามมาเลยครับ จะพาไปคั่วกาแฟกินเอง ที่ร้านกาแฟคั่วมือ ร้านอยู่บนเกาะเกร็ดนนทบุรี เนี่ยเขาเรียกว่าสารกาแฟ
คั่วไปเรื่อยๆนะครับ แปดถึงสิบ นาที
ซึ่งพอคั่วเสร็จพร้อมที่จะบดก็จะเปลี่ยนเป็นเมล็ดกาแฟแทนละครับ
โอ้เริ่มได้แล้วครับควันเต็มเลย กลิ่นหอมหน้ากระทะเลยครับ
พอคั่วเสร็จแล้วก็มาฝัดกาแฟต่อบนกระด้ง ได้อารมณ์มากๆเลย ก็จะได้เมล็ดกาแฟเงาวับ ตักใส่เครื่องบดกาแฟมือหมุน แล้วก็บดได้เลยครับ บดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เมล็ดกาแฟละเอียดแบบนี้เลย ตักกาแฟใส่ลงไปในกามอคคาพอตกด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 ให้เรียบ ใช้เวลาต้มประมาณ สาม นาที กาแฟปุดปุดขึ้นมาแล้ว จะดื่มเป็นอเมริกาโน่เย็นนี่ชื่นใจมาก หรือใครชอบเอสเปรสโซ่เข้มๆ ก็เทใส่แก้วดื่มร้อนๆเลยครับ อื้อหือเข้มจริง
สงสัยวันนี้ต้องดีดแน่ๆเลยครับ
กาแฟที่เราบดออกมาทำได้ สี่ถึงห้า แก้ว ทำใส่เครื่อง mini express ไหลลงใส่แก้วเป๊กสองแก้ว นั่งค่อยๆจิบนี่คือโอ้โห อย่างฟิน
นี่ครับ ตอนที่คั่วกาแฟใช่ไหมครับ จะได้กาแฟออกมานี่คือแบบหลายแก้วเลยอะถ้าทานไม่หมดพี่เขาก็จะใส่ขวดแบบนี้ไว้ให้ เอาไว้ให้เราไปผสมที่บ้านเป็นอเมริกาโน่เติมน้ำเย็นเข้าไปก็กินได้แล้ว มาลองกันนะครับ